สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูหญิงนะคะก็จะพาทำ Pyramid ฐานสี่เหลี่ยมนะคะ จากก่อนหน้านี้นะคะคุณครูหญิงนะคะเคยพาทำไปแล้วนะคะ แต่ทีนี้มีคอมเมนต์นะคะมาถามนะคะว่าถ้าไม่มีวงเวียนนะคะจะทำได้ไหมนะคะ คุณครูหญิงนะคะก็ได้ไปหาวิธีการทำวงเวียนมาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันดูเลยนะคะ กระดาษที่ใช้นะคะก็เป็นกระดาษแข็งนะคะ ขนาด 30 x 30 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นนะคะคุณครูก็มาวัดนะคะ ช่องละ 9 เซนติเมตรนะคะ ตอนนี้เรากำลังวัดนะคะ ช่องละ 9 เซนติเมตรนะคะจำนวน 3 ช่องนะคะ หลังจากที่เราวัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะขีดเส้นนะคะ เพื่อให้เกิดช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวเราไปขีดเส้นเพื่อให้เกิดช่องสี่เหลี่ยมเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะวัดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ช่องละ 9 เซนติเมตรเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราไป วัดนะคะ กระดาษนะคะ แล้วก็ขีดเส้นให้เรียบร้อยก่อนนะคะ หลังจากที่เราวัดกระดาษและขีดเส้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ช่องสี่เหลี่ยมทั้งหมด 9 ช่องนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะจะเป็นการทำวงเวียนนะคะในแบบที่เราสร้างขึ้นเองนะคะ กระดาษนะคะเราตัดให้มีขนาด กว้าง 1 เซนติเมตรนะคะ ยาวนะคะประมาณ 16 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นนะคะก็วัดนะคะช่องห่างของแต่ละช่องนะคะ ช่องละ 1 เซนนะคะ ทีนี้คุณครูจะ เห็นว่าจะมีจุดตัดนะคะที่คุณครูจุดไว้นะคะ ก็คือ จะห่างจากจุด เริ่มต้นนะคะ จนถึงจุด ปลายนะคะคือ 9 เซนติเมตรนะคะ จะมี 2 จุดที่คุณครูใช้ปลายคัตเตอร์นะคะทำเป็นรูนะคะ เนื่องจากว่า จะให้เป็นจุดเริ่มต้นและจุดปลายนะคะ จากจุดเริ่มต้นถึงจุดปลายนะคะ จะห่างกัน 9 เซนติเมตรนะคะ 9 เซนติเมตรก็คือ เนื่องจากว่าฐานนะคะ ฐานสี่เหลี่ยมของเรานะคะ ห่าง 9 เซนเราก็เลยต้องใช้ จุดเริ่มต้นเป็น 9 เซนติเมตรนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็วาง จุดปลายนะคะ จุดปลายนะคะ ตรงจุดตัดของสี่เหลี่ยมนะคะ จากภาพนะคะจะเป็นจุดตัดนะคะ แล้วก็วางปากกาลงไปนะคะ แล้วก็ใช้ปากกาอีก ด้ามหนึ่งนะคะ ค่ะหมุนโค้งนะคะ แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ค่ะวางจุดต้นและจุดปลายนะคะ จากนั้นเราก็จะได้จุดตัดนะคะ เราก็จะทำไปทั้งหมด 4 ช่องนะคะ เดี๋ยวเราไปทำ ทั้งหมดเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้ไม้บรรทัดนะคะมาขีดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ จากจุดตัดที่ฐานนะคะมาตรงจุดตัดที่เราใช้วงเวียนของเรานะคะสร้างขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำรูปสามเหลี่ยมให้ครบทั้ง4รูปเลยนะคะ หลังจากที่เราลากจุดตัดทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะได้ดังรูปนะคะ จากนั้นนะคะเราจะทำเป็นลิ่มนะคะ ดูภาพเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปจะทำเป็นลิ่มเพื่อติดกาวนะคะ เดี๋ยวเราไปทำลิ่มของรูป สามเหลี่ยมเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้คัตเตอร์นะคะ กรีดนะคะ หรือใช้ไม้บรรทัดนะคะ ตัดนะคะ ส่วนที่ ไม่เอาออกนะคะ เราจะเหลือไว้แค่ รูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ลิ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปตัดกระดาษกันเลยค่ะ หลังจากที่เราตัดกระดาษเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้ปลายกรรไกรนะคะ กดตามรอยเส้นนะคะ เพื่อให้พับง่ายนะคะ เดี๋ยวเราไป กดตามรอยเส้นให้ครบทุกเส้นเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะพับกระดาษนะคะ ตามรอยเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการประกอบนะคะ โดยใช้กาวนะคะ ติดบริเวณลิ่มของกระดาษที่เราได้เตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปติดกาวเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการนำ กระดาษนะคะ ทุกด้านนะคะ มาประกบเข้าด้วยกันนะคะ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เราก็จะได้พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ